พี่ญาดาสวัสดีค่ะ พี่ญาดากินข้าวกับอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวไข่เจียวค่ะ
ยาว
พี่ญาดามาเมื่อเช้านี้นะคะ เมื่อคืนไม่ได้มานอนกับยาย birthday น้องนายกับครอบครัวกับย่ามานะคะคนเต็มบ้านครอบครัวย่า
ครอบครัวย่า
นี่เลย ฝรั่งน้อยยังไม่ลงมาอีก
ไม่ได้แต่งตัวเลย
อืม โอ้โห ยืดอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปพร้อมฝรั่งน้อยเนาะ ออกไปพร้อมกันเลยไปเดินกัน ไอเล่นหิมะด้วย หนาวหย่อไปรอนอน
แต่ไม่มีหิมะแล้ว
อืม ก็หิมะขาวๆตามถนนเนี่ย เนี่ยไม่มีเหรอ
ไม่มีแล้ว
อ่า ตั้งใจกิน
มีแล้ว
เอาส้อมจิกเอาเนี่ย ข้าวหอมนุ่มๆ ยายอุ่น เนี่ย ฝรั่งน้อยไม่กินข้าวตอนเช้า อันนี้ลูกลาวนะ ชอบกินข้าวมากกว่ากินขนมปัง นะ พี่ญาดายามเช้า ยายก็ ยายก็กาแฟดำ อืออ่ะ
ยายก็กินกับพี่
อืม ยายตื่นตั้งแต่หกโมงพร้อมโอป้าอาบน้ำ ล้างหัว รู้สึก โอ้ นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวยาดาก็มากวน ก็ต้องลุกอยู่ดี อาบน้ำเลยโอ้ยล้างหัวสดชื่นนะคะ แต่เช้าเลย บรรยากาศ
อาบเมื่อวานแล้ว
อืม เมื่อไร อาตั้งเงินพุธไว้อยู่อ่ะ ตั้งแต่กับยายป่ะ
Dinsdag
วุ้นสตัก
Dinsdag
วันพุธที่มานอนกับยาย ไม่ใช่เหรอตอนเย็น ไปเต้นมาใช่ไหม
Ah ja, woensdag.
เนี่ย
Ik ben moe.
สวัสดีครับบอย
Amai. Ik ben moe.
Ja, hoe laat slapen? Betekent je niet slaapt direct.
Ik heb negen uur geslapen, maar ik voel me nog steeds moe.
อ่า นี่ของกินอยู่นี่ลูก นมอยู่นี่ มาดื่มนมกัน อาจมหน่อยคุยกับหมอนะคะ
Los.
เอาไหมเนี่ย เอาไข่ไหมลูก
<laughs>
Ja, maar tegen kijken,
Nee,
เนาะ
geen meer.
เอ้ย ดูความวุ่นวาย
มันไม่มี
อ่ะเร็วตั้งใจมากินแล้วมันสายแล้วอยู่อ่ะ ฮะ
Er is zoveel.
ย่า เดี๋ยวมาม่าออกไปพร้อมอยู่
ไม่มีไม่มี ไม่มี
อะไรกันมอน
แต่ตรงขนุนไม่มี แต่ตรง
Maar even vraag, ga jij ook deze avond blijven?
เนี่ยอีกเตียงเสร็จมามาหาแล้ว อืมอ่ะดื่มนมก่อนอุ่นๆ กระเป๋าว่าหนักหนักพี่น้องเอ้ย ชีวิตยามเช้า
แล้วทำไมเอาเข้ามา
เนี่ย ก็เก็บเลยสิลูกของอะ
Ja, eerst eet ik dan maar.
เอ้ ยทำให้มันเสร็จทีเดียวตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่เสร็จ
อ่า อ่า
ทำการบ้านเสร็จก็กองเต็มโต๊ะ
เอาเปล่า โอเค
เอาไหมเนี่ย
เอา
เนี่ย
เอา
อ่ะเราก็จิกเอาสิลูกช้อนจิกอ่ะ คอมพิวเตอร์เข้าของ อ่าเลย
Come on, man. Ik wil nog sneeuw spelen.
อ่า ตอนเย็นกลับมามาดู จะอยู่ไหม
ไม่อยู่กันมั้ง
เนาะนั้น
แดดออกอะ